เฌอแตมเฌอแตมหายไปไหนเนี่ยโอ๊ยลงไปเล่นน้ำหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆก็หายไปแม่เป็นห่วงอะเนี่ยอุ๊ยอะไรใครส่งอะไรมาอีกเนี่ยเอ้าไอโม่เฌอแตมแน่เลย โอ้โห ส่งรูปมาใหญ่เลยกำลังสนุกเลยสิเนี่ย ส่งเสียงมาด้วยว่าไงเนี่ย
แม่ เฌอแตมกำลังกินคัพเค้กรสสตรอเบอรี่อร่อยอร่อย
กินคัพเค้กรสสตรอเบอรี่อร่อยอร่อยเอ๊ะอยู่ร้านเค้กเหรอโอ๊ยแล้วร้านเค้กอยู่ตรงไหนเนี่ยส่งข้อความไปหาหน่อยสิ ร้านเค้กตรงไหนอะแม่หาไม่เจอ
เกมนี้สนุกจังอ่ะแล้วแม่ส่งข้อความมาเนี่ย
ร้านเค้กตรงไหนอะแม่หาไม่เจอ
ร้านเค้กฮะส่งรูปใน Kids Club ไปแม่คิดว่าเป็นร้านเค้กได้ยังไงเนี่ยแกล้งแม่ต่อดีกว่านี่มาตรงที่มีร้านอาหารเยอะๆมีอาหารถ่ายรูปสปาเกตตี้ส่งไปให้แม่ดีกว่านี่กดถ่ายรูปก็ โอเคส่งไปให้แม่ซะเลยเสร็จงานก็ enjoy my spaghetti
ส่งรูปอะไรใหม่แล้วเนี่ยสปาเกตตี้นี่อยู่ร้านอาหารอิตาเลียนเหรอเนี่ยแล้วมันอยู่ตรงไหนเล่าแถวนี้ร้านอาหารอิตาเลียนมันมีด้วยเหรอเนี่ยตรงนั้นหรือเปล่านะ
อิ่มและตรงนี้มีซูชิด้วยนี่ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปไปเลยนี่กดเข้ารูปถ่ายรูปกับซูชิแม่จะได้นึกว่าเราอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็กด เสร็จเรียบร้อยกินเลย
นี่ใช่ร้านอาหารอิตาเลียนหรือเปล่าเนี่ยท่าทางจะไม่ใช่นะเนี่ยเอ้าส่งอะไรมาอีกแล้ว ฮะครั้งนี้ถ่ายรูปกับซูชิ อยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นอีกเหรอ ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ตรงไหนอะนี่เฌอแตมจะตะเวนกินให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้
ฮ่าฮ่าแกล้งแม่ที่สนุกจังอ๋อแล้วก็ถ่ายตรงนี้อีกจะได้นึกว่าเป็นตลาดหน้าตาเหมือนตลาดมากๆเลยเนี่ยมีผักผลไม้ ถ่ายซะเลย ส่งไปแล้วแกล้งแม่ที่สนุกจังอะหาเรายังไงก็ไม่เจอหรอกวันนี้หนีออกมาเที่ยวสนุกสุดๆ
โอ๊ยหาไม่เจอสักทีเอ้าส่งอะไรมาอีกแล้ว ฮะ ครั้งนี้ถ่ายรูปกับผักมา อะไรของเฌอแตมอยู่ตลาดที่ไหนเนี่ยแถวนี้มีตลาดด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าใช่ละรู้แล้วดู location เลยเฌอแตมใส่นาฬิกา imoo มานี่นาไม่น่าลืม นี่อยู่ตรงนี้ นี่เจอแล้วนาฬิกา imoo พิกัดแม่นยำจาก Google Map ไม่พลาดแน่นอน อยู่ใน Kids Club นี่นาคิดว่าจะแกล้งแม่ได้เหรอโทรไปจัดการซะหน่อย สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะแม่
อยู่ตลาดเหรอหรืออยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นหรืออยู่ร้านอาหารอิตาเลียน
ไม่ได้อยู่ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ เดินหาอุ้ยทำไมแม่ต้องเดินหาคะในเมื่อเฌอแตมอะอยู่ใน Kids Club
รู้ได้ยังไงคะ
เอ้าก็แม่เป็นแม่ไงคะเดี๋ยวแม่จะไปหาที่ Kids Club เตรียมตัวให้ดีนะคะตัวแสบเฮ้อเฮ้อเฮ้อเสร็จแม่แน่ไม่รอดงานนี้
แย่แล้วแม่รู้แล้วว่าเราอยู่ใน Kids Club ทำไงดีนะต้องซ่อนตรงไหนดีอะเว้ยตรงนี้ดีกว่าหาที่ซ่อนตรงไหนดีอะซ่อนตรง bean bag นี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีหรอกอ้าวขาโผล่เฮ้ยไม่ได้ ตรงไหนดีตรงไหนดีซ่อนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ก็บอกข้างบนนี้ได้ไหม ไม่ได้มันเด่นชัดไป เอาสไลเดอร์ลงมาเลยดีกว่า โอเค ต่อนี่ไงห้องน้ำนี่แหละ
Kids Club Kids Club ตรงนี้ไง นึกว่าจะรอดเหรอฮะอ๋อตรงนี้เองร้านอาหารอิตาลี แล้วนี่ก็ซูชิใช่เลยจานนี้เลยโอ้ส่วนทางนี้ก็ตลาดผัก แสบแล้วเนี่ยเฌอแตมแล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยฮะอยู่ไหนเฌอแตม
ถึงจะรู้ว่าเราอยู่ใน Kids Club แต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเราอะอยู่ในห้องน้ำยังไงก็หาไม่เจอ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมหาไม่เจอสักทีเฌอแตมเฌอแตม ตรงนี้ก็ไม่มี เอ๊ะไปไหนของเขาเนี่ยเฌอแตมดูจนรอบแล้วก็หาไม่เจอแฮะ
เบื่อแล้วหาเราไม่เจอสักทีรู้แล้ว ออกไปจ้าเอ๋แม่ให้แม่ตกใจเลยดีกว่า ฮะประตูห้องน้ำเปิดไม่ออกทำยังไงดีอะเราติดอยู่ในห้องน้ำ Kids Club แน่ๆเลย แล้วถ้าไม่มีใครมาเจอเรานะเราก็จะแห้งตายเราต้องอดตายไม่มีอะไรกินแน่ๆเลยทำยังไงดีเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันต้องติดอยู่ในนี้ แม่ขาแม่ขาฉันอยู่ตรงนี้
โอ้ยหาตั้งนานแล้วหรือว่าไม่ได้อยู่ใน Kids Club ลองไปหาข้างนอกดีกว่า
เออใช่ทำไมต้องมาตะโกนเรียกแม่เนี่ยเรามีนี่ imoo Watch Phone Z1 รุ่นใหม่ก็โทรหาแม่เลยสิ เราให้รับ
ฮัลโหลเฌอแตม
อ๋อฮัลโหลแม่ช่วยฉันด้วย
เฌอแตมอยู่ไหน
อยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำที่ไหนอะ
ใน Kids Club อะสิ
ห้องน้ำใน Kids Club
ออกมาสิ
ออกมาไม่ได้ ประตูมันพัง
ติดอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ใช่อะสิช่วยหน่อย
ได้เดี๋ยวแม่ไปช่วยแม่ไปช่วย ฮะอยู่ในห้องน้ำติดอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนแล้วเนี่ยห้องน้ำเฮ้ยนี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำเฌอแตม เฌอแตมอยู่นี่ใช่ไหม อุ๊ยมาเดี๋ยวแม่ช่วย เอ้านี่ไงเฌอแตมไม่เห็นจะติดเลยอะ
แต่ที่เราติดอยู่ตั้งนานทำไมแม่เปิดได้ง่ายจังเลยอะ
ติดอยู่นานอะไรแม่แค่กดอันนี้ลงแล้วก็เปิดเข้ามาก็เปิดได้แล้วเนี่ย
อ้าวก็ดูนะคะออกไปก่อน
เอ้า
เห็นไหม ล็อกเนี่ย
ประตูอ่ะเขาให้เปิดเข้าข้างในไม่ใช่เปิดออกข้างนอกถ้าเฌอแตมเปิดเข้าข้างในอ่ะเฌอแตมก็เปิดได้ตั้งนานแล้ว
เอาโถยังงงเองเหรอแม่
แล้วจะมาแกล้งแม่เหรอฮะมาซ่อนแม่ให้แม่หาไม่เจอใช่ไหมเนี่ย เนี่ยดีนะที่ใส่ imoo Watch Phone Z1 มาเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นนะแม่หาไม่เจอหมดแต่แกล้งแม่แล้วติดอยู่จะให้ทำยังไงฮะ
และอันนี้ค่ะสวยมากเลยสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากเลยอะค่ะ
จะอันเนี้ยมันเป็นรุ่นใหม่ค่ะชื่อ imoo Watch Phone Z1 สีของเฌอแตมอะสวยมากชื่อว่าสีแดงเกรฟฟรุตแล้วแม่ชอบมากด้วยเพราะว่ารุ่นนี้แบตเตอรี่จุขึ้นใช้งานได้นานกว่าเดิมแถมใส่ไปโรงเรียนได้นะเพราะว่าเขามีฟังก์ชันห้ามใช้เวลาเรียนกับห้ามคนแปลกหน้าโทรหา
ค่ะ
แม่จะได้สบายใจได้
เมื่อกี้ค่ะฉันตกใจมากเลยค่ะแม่จำใจหายเลยดูสิคะตกใจจนหิวไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ไปเราไปหาอะไรกินปลอบใจเด็กช่างงงกันหน่อยงงอยู่ในห้องน้ำคนเดียวอ่ะโอ้
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ